การสอนธรรมะแนว มีชีวิตชีวาเพราะบอกความเท็จความจริงแก่ผู้คน ถ้าไม่มีใครมาสุโตนะ กำลังวางแผนไว้อยู่ ทางหนึ่งก็เข้าโรงพยาบาล หาเยี่ยมคนป่วย รับรองว่าไม่หนูวัดเป่าๆ เพราะว่า นั่นเป็นเรื่องที่ถูกต้อง การสอนให้คน เปลี่ยนหลงเป็นรู้ เปลี่ยนทุกข์เป็นรู้เปลี่ยนโกรธเป็นรู้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ชอบที่สุด ถ้าไม่บอกตรงนี้ถือว่า เป็นความขาดตกบกพร่อง ถ้าได้บอกแล้วถ้ามีใครทุกข์ ก็ไม่ใช่ความผิดของเรา ถ้ามีใครโกรธก็ถือว่าไม่มีความผิดของเรา เช่น เราเคยพูดเรื่อง สิ่งแวดล้อมมาสี่สิบปี เมื่อมันเกิดปัญหาโลกร้อนขึ้น เพราะ การทำลายโลก มันก็ไม่ใช่ความผิดของเรา เราเคยพูดเรื่องนี้มาสี่สิบกว่าปีแล้ว เราไม่ล้มเหลว แต่ การงานล้มเหลวต่างหาก ชีวิตเราไม่ล้มเหลว ไม่มีอะไรขาดบกพร่อง วันนี้ก็จะบอก พวกเราทั้งหลาย ที่อยู่ที่นี่ เพียรพยายามเปลี่ยนหลงให้เป็นรู้ให้ได้ เป็นอาชีพ อะไรมันหลงให้มีความรู้อยู่ตรงนั้น อย่าให้ห่างเหิน ถ้าจะเป็นมรรคผลนิพพานให้เป็นมรรคผลนิพพานเป็นชีวิตประจำวัน ดังคำสอนของทิเบต ว่า ฟังเสียงทุกเสียงเหมือนเสียงพระสวดมนต์ ดูคนทุกคนเหมือนพระพุทธเจ้า อยู่ที่ไหนมีนิพพานอยู่ที่นั่น นี่คือทิเบต เขาสอนกันอย่างนี้ มันก็เป็นเรื่องเดียวกัน อย่างที่เราสาธยายพระสูตร ว่าการทำพระนิพพานให้แจ้ง มี ความเห็นชอบ อยู่โดยชอบ เป็นมงคลอันสูงสุด การทำพระนิพพานให้แจ้งการอยู่โดยชอบ ที่เราสาธยายพระสูตรถือว่าเป็นมงคล ชีวิตเราควรจะไม่ให้ห่างไกลกับพระนิพพาน พระนิพพานคือไม่เป็นอะไร ผู้ใดมีจิตอันธุลี ไม่กระทำในโลกธรรมครอบงำไม่ได้ เป็นจิตที่ไม่พ่ายแพ้ เป็นจิตที่เป็น ไม่มีธุลีครอบงำผู้นั้นถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุด ในโลกธรรมครอบงำไม่ได้ คือสุขคือทุกข์ครอบงำไม่ได้ โลกธรรมคือสุขคือทุกข์ ผู้ที่อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ ถือว่าเป็นมงคล หรือว่าทำพระนิพพานให้แจ้ง พระนิพพานก็คือเหนือสุขเหนือทุกข์ ดังพระเจ้าเข้าสู่ปรินิพพาน ละสุขละทุกข์เสียได้ มีสติแล้วแหละอยู่ พระเจ้าปรินิพพานที่ตรงนี้ อยู่ที่ไหนก็อยู่กับเรื่องนี้ ละสุขเหลือทุกข์เสียได้นะ ไม่ใช่ไปที่ไหนบ้านไหนเมืองไหน อยู่ที่ไหนมีนิพพานแบบนี้ มองอะไรให้มันทะลุทะลวง อย่าให้เป็นกำแพง ให้ง่ายๆ เปลี่ยนหลงเป็นรู้มาง่ายถ้าหลงเป็นหลงมันยาก เปลี่ยนโกรธเป็นรู้เปลี่ยนทุกข์เป็นรู้ เปลี่ยนผิดเป็นรู้เปลี่ยนถูกเป็นรู้ ไม่มีคำว่าผิดไม่มีคำว่าถูก ไม่มีคำว่าได้คำว่าเสียมีแต่เห็น อะไรที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตประจำวัน ไม่เห็น อย่าเข้าไปเป็น นี่คืออยู่โดยชอบ ไม่ใช่อยู่สุขโตไม่ใช่อยู่ที่ไหน อยู่ตรงนี้ อยู่คนเดียวก็อยู่ตรงนี้ อยู่กับหมู่ก็อยู่ตรงนี้ นี่ว่า อยู่โดยชอบก็อยู่อย่างนี้ ไม่ใช่อยู่ที่ไหนที่กำหนดว่าที่นี่ สงบดีไม่ใช่อย่างนั้น อยู่โดยชอบก็อยู่ที่ไม่เป็นอะไรกับอะไร อันเนี้ย เราก็ทำได้ทุกคน ไม่มีใครทำไม่ได้ ปฏิบัติได้ให้ผลได้การทำอย่างนี้ไม่ยากไม่เหลือวิสัยที่เราจะทำได้ พระเจ้ายังสอนในสิ่งที่เราทำได้ทุกคน สิ่งไหนทำไม่ได้ไม่ใช่คำสอนพระเจ้า ถ้าสอนให้พึ่งคนอื่นไม่ใช่คำสอนของพระเจ้า พระเจ้าสอนให้เราพึ่งตนเอง มันหลงเปลี่ยนลงเป็นลูก อย่างนี้เราว่าพึ่งตนเองไม่ใช่ให้คนอื่นมาช่วย แต่จะทำไม่มีใครช่วยกันได้ เราต้องรู้จักช่วยตัวเอง ขนส่งตัวเอง ความหลุดพ้น จากปัญหาต่างๆมาอยู่ที่เราทั้งนั้น ปัญหาเป็นปัญญาของเรา อาจจะเป็นปัญหาของคนอื่น แต่เป็นปัญญาของเรา อย่างนี้ เลยไม่มีอะไรทำทั้งวันฉันไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ถ้าเราไม่มีหลักมันก็ยุ่งยาก การงานยุ่งเหยิงสับสนไม่เป็นมงคลอนากุลาจกรรมบันตานะ เอตัมมังคลมุตตมัง การงานไม่ยุ่งเหยิงสับสน อันนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ไม่มีอะไรยาก เห็นมัน ไม่มีอะไรง่ายเห็นแต่เห็นมัน การเห็นไม่เป็นเนี่ยมันสม่ำเสมอ มันเป็นอมตะของชีวิต ถ้าเป็น ไปกับสิ่งต่างๆ ชีวิตที่บกพร่องพร่องอยู่เป็นนิดไม่รู้จักอิ่ม มันเป็นโลกสมบัติของโลก ชีวิตเราคือไม่เป็นอะไรเนี่ยมันอิ่ม อิ่มอย่างนี้เรียกว่าบุญคืออิ่มคือเต็ม ไม่บกพร่อง เป็นชีวิตที่สมบูรณ์ แล้วก็มีแบบในชีวิตเราถ้าเป็นชาติก็เป็นชาติที่สมบูรณ์ที่สุด ชีวิตเราเนี่ยเป็น มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ เพื่อการนี้โดยตรง ไม่ใช่ไปทำอย่างอื่น มนุษย์ ไปสูงสูง คนไปต่ำต่ำ เช่นอันทุกข์มนุษย์เห็นมันทุกข์อันเป็นมนุษย์ ถ้าคนเป็นผู้ทุกข์อันเรียกว่าคนไปทางต่ำ สุขเป็นผู้สุขไปทางต่ำเห็นมันสุขไปสูงสูง มนุษย์มักจะไปสูงสูงแบบเนี้ย ไม่ใช่ขาสองแขนสองเป็นมนุษย์ เป็นลักษณะที่มี การกระทำที่บ่งบอกทั้งความมนุษย์ มนุษย์ นี่คือผู้ใจสูง เหมือนหนุ่งโยงที่ดีที่แหววขน ว่าจิตใจมันต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ต้องเสียทีที่ตนได้เกิดมา นั่นถ้าคนที่ไปตกนรก เป็นสุขเป็นทุกข์ ไปสู่นรกเท่ากับขนของโค มนุษย์เห็นมันสุขมันทุกข์ไปตกนรกเท่ากับเขาโค มีน้อยนิดเดียว เพราะเห็นไม่เป็นเนี่ยน้อยที่สุดที่จะเป็นไปสู่นรก จนมากก็เหนือเหนือไปแล้วไปเมืองบนเห็นคนขี่ช้าง ไปเมืองล่างเห็นช้างขี่คน เมืองบนคืออะไรคือมนุษย์ เห็นมันสุขขี่ช้างเห็นมันทุกข์ขี่ช้างแล้ว ไปเมืองล่างเห็นช้างขี่คน ให้เป็นผู้สุขก็ต่ำแล้ว ช้างขี่แล้ว เป็นผู้ทุกข์ตัวช้างขี่แล้ว ช้างขี่คน เป็นสุขตัวช้างมัน เหยียบแล้วเป็นทุกข์ตัวช้างมันเหยียบแล้ว จึงหัดตรงนี้ให้เป็นทำให้มันเป็น ฝึกฝนตนเอง มันจะยากตอนทวนกระแสที่แรกถ้ามันขึ้นได้แล้วง่ายๆเมื่อเราถีบจักรยานขึ้นมอ มันจะทวนกระแสสักหน่อย มันสุขเห็นมันสุขทวนนิดหน่อย มันทุกข์เห็นมันทุกข์ทวนนิดหน่อย ก็มาขึ้นได้แล้วมันก็ง่าย เหมือนกับรถขาลง เมื่อเราหัดขับจักรยาน ถ้าใหม่ๆนี่ก็ ไม่ใช่เราพารถไปรถพาเราไป ก็จะไปทางหนึ่งรถมันไปทางหนึ่ง ถ้าทำเป็นแล้ว ไม่รู้ว่าคนหรือรถ ไม่รู้จักตัวเองขับรถ มันไปของมันเองเราอยากไปไหนก็ไป มันอยู่กับเรา จิตที่ฝึกดีแล้วก็เหมือนกัน เป็นเช่นนั้น เราอยู่ตรงไหนเป็นสติของเรา ไม่เกี่ยวไม่ระวังไม่สำรวมเพราะมันเป็นแล้ว เราจึงทวนกระแสสักหน่อย ที่แรกเหมือนพระสิทธัตถะ ก่อนตรัสรู้ เรื่องนี้เกิดขึ้น ฉันข้าวหนังสุชาดา สุชาดาถวายข้าวมาทุปยาตพร้อมตั้งถาด เอาถาดไปเสี่ยงในน้ำในรัญชลา ถ้าจะได้ตรัสรู้ขอให้ถาดนี้ไหลทวนกระแส ปรากฏว่าถาดไหลทวนกระแสแม่น้ำ คืออะไรเป็นปุกลาธิฐาน ถ้าเป็นธรรมาธิฐานก็หมายถึงจิตนี่แหละ จิตเหมือนภาชนะทองรองรับพุทธพจน์พระธรรมเทศนา ต้องเป็นภาชนะทอง รองรับไม่ซึม เหมือนเราจะไปรับน้ำมันนะ น้ำมันนี่ไม่มีอะไรที่ เก็บรับมันได้นอกจากภาชนะทอง แต่ถ้าบางคนมี หม้อกระเบื้องไปรับน้ำมัน ก็รับได้ถ้ารู้จักฉลาด ทำยังไง เอาหม้อกระเบื้องไปรับน้ำมัน น้ำมันจะไม่ซึม เราทำวิธีไหนน้ำมันจะไม่ซึมออกหมด เพราะหม้อดินมันซึม มันฉลาดก็เอาหม้อดินไปแช่น้ำให้มันอิ่มก่อน พอแช่น้ำมันอิ่มแล้วไปใส่น้ำมันมันก็ไม่ซึม มันอิ่มตัวอยู่ในตัวของมันเอง ชีวิตของเราก็เช่นกัน ก็ไม่เป็นอะไรนี่มันอิ่มแล้ว ไม่พองแล้ว ไม่มีอะไร ที่จะ เติมเข้าไปได้ ถ้าเรียกว่า มรรคผลนิพพานคือเต็ม มรรคผลนิพพานคือว่าง ถูกทั้งสองอย่าง อันหนึ่งว่างอันหนึ่งเต็ม ถ้าเป็นมรรคผลนิพพานว่างก็ถูกเต็มก็ถูก เต็มไปด้วยอะไรเต็มไปด้วยก็ไม่เป็นอะไร ว่างไปด้วยอะไรว่างไปด้วยการเป็นอะไรทั้งหมด ตอบได้สองลักษณะนี้สากลที่สุด จึงว่างจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนหาตัวตนที่จะเป็นสุขเป็นทุกข์ไม่มี มีแต่ธรรมชาติมีแต่อาการ กายก็เป็นธรรมชาติ ใจก็เป็นธรรมชาติ ที่มันโกรธมันโลภมันหลงมันสุขมันทุกข์เป็นอาการที่เกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราว รูปก็เป็นอาการมันร้อนมันหนาว ถ้ามันร้อนมันเป็นหนาวมันเป็นปวดมันเป็นหิวมันเป็นมันก็ไม่ใช่รูป สิ่งที่มันเป็นอาการอย่างนั้นรู้อาการของรูป ไม่ใช่เป็นสุขเป็นทุกข์เป็นอาการ ไม่มีค่า สุขไม่มีค่าทุกข์ไม่มีค่า จืดไปเลย ไม่มีค่า แต่ก่อนสุขมีค่าทุกข์มีค่า ถ้าสุขก็เป็นสุขมีค่า มีทุกข์ก็เป็นทุกข์มีค่า ทุกข์เป็นทุกข์หัวค่าของความทุกข์สุขคือสุขค่าค่าของความสุข ผู้ที่เห็นไม่เป็นเรียกว่า ถ้าเป็นนิพพานก็เต็มไปด้วยความไม่เป็นอะไร ถ้าเดี๋ยวว่างก็ว่างจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน อย่างนี้ จึงฝึกตนสอนตน อยู่เสมอ เวลาใดที่มันผิดสอนให้มันถูกให้มันรู้ ถ้าสอนในเวลามันผิดไม่ได้สอนก็พลาดไปแล้ว ถ้าผิดเป็นผิดไปสุขเป็นสุขไปก็พลาดอยู่ที่นั่น ไม่มีการเริ่มต้น ถ้าคนฉลาดผิดรู้สึกตัวขึ้นมาถูกรู้สึกตัวขึ้นมา ผิดข้างหนึ่งรู้ข้างหนึ่งผิดสองข้างรู้สองข้าง ทุกข้างหนึ่งรู้ข้างหนึ่งทุกสองข้างรู้สองข้าง เรียกว่ารู้เท่ารู้ทัน ถ้าสัมผัสลองดูมันจะ เคยชิน ง่ายๆถ้าทัดที่แรกอาจจะยากสักหน่อย เช่นความโกรธอาจจะอดทนเอา ไม่พูดในเวลาโกรธ ไม่ทำสิ่งใดๆในเวลาโกรธ อดทนอดกั้นไว้ก่อนข่มไว้ก่อนด้วยวัตถังควิมุตติหลุดพ้นเพราะข่มไว้ เหมือนศิลาทับหญ้า เอาหินไปทับไว้ก่อน หญ้าขึ้นไม่ได้ ถ้านานไปนานไปข่มไว้ข่มไว้ก็หลุดพ้น แต่ว่าเวลาหินออก หญ้าขึ้นได้ เรียกว่าสมถะกรรมฐาน หลุดพ้นเหมือนกับหินศิลาทับหญ้า ตัวนี้ปัจจนากรรมฐาน พ้นเหมือนกับถอนรากถอนโคน เห็นแจ้ง ความหลงไม่ถูกต้อง ความไม่หลงถูกต้อง ไม่มีใครเอาความหลงได้ มีแต่เลิกเอาความไม่หลง นี่เรียกว่าวิปัสสนาญาณ ไม่มีคำถามหลงเป็นไงรู้เป็นไงไม่มีคำถามสัมผัสเอา ทำเป็น หัดอย่างนี้อยู่ที่ไหนมีนิพพานอยู่ที่นั่น ไม่มีอะไรกับอะไร แม้จะมีสุขมีทุกข์ก็เห็นมันสุขมันทุกข์ไม่เป็นผู้สุขผู้ทุกข์ ก็ใช้ชีวิตแบบนี้ นั่งปฏิบัติไปนานก็ปวดหลังปวดเอว ก็เห็นมันปวดไม่เป็นผู้ปวด เห็นชีตัวภาวะที่เห็นก็แก่กล้าขึ้น ไม่เป็นอะไรกับอะไรง่ายๆมั่นคง มั่นคงไม่หวั่นไหว เหมือนภูเขาศิลาแท่งทึบไม่สะเทือนเพราะลม บัณฑิตผู้ฝึกตนเดี๋ยวไม่หวั่นไหวเพราะนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ทำอะไรไม่ได้ เพราะเหมือนแก่ก็ อย่างนี้ พิสูจน์กันดูเถอะพวกเรา อย่าไปเชื่อใครง่ายๆแต่จะทำต้องช่วยตัวเอง ถ้าใครสอนให้เขามาพึ่งเราไม่ใช่สัจธรรม ถ้าอะไรสอนให้เขาพึ่งเขาน่ะคือสัจธรรม คนหลงคนหลงเองก็ต้องเปลี่ยนความหลงตัวเอง นี่สัจธรรมเป็นอย่างนี้ พระเจ้าก็ช่วยคนที่ช่วยตัวเอง ถ้าใครไม่ช่วยตัวเองพระเจ้าก็ไม่ช่วยช่วยไม่ได้ แต่ช่วยคนที่ช่วยตัวเอง เราจึงต้อง อยู่กับหมู่ก็เหมือนกับอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวก็เหมือนกับอยู่กับหมู่ คนเดียวขวนหาย สองคนเพื่อล้มตายสามคนกลับบ้านได้ อันนี้เป็นสิ่งคนละอย่างกัน เช่นเราเจ็บไข้ได้ป่วย ก็อยู่คนเดียวก็ขวนหาย ไม่มีที่พึ่ง เคยป่วยเคยเจ็บไม่มีใคร อยู่เป็นเพื่อน สมัยสามสิบปีมาแล้วอยู่ที่นี่ กระดูกซี่โครงหัก ตกกติปฏิภาหัก ยังไม่ดีเลยมาพักที่นี่ พูดสักหน่อยได้ไหม วันนั่น ฝนตกพรำพำ ไปดูนี่แหละ ก็นอนอยู่ศาลาไก่ กติยังไม่มีนะสมัยนั้นมีศาลาไก่ ก็นอนอยู่ก็เสียงไก่มันร้องขอความช่วยเหลือ อ๋อ ฝนก็ตก ถ้าฟังเสียงแล้วเหมือนเสียงขอร้อง ช่วยด้วยหลวงตาช่วยด้วย มันก็นอนไม่ได้ลุกไป ส่องไฟฉาย ต้นในโคตรต้นใกล้บันไดศาลาไก่มันเป็นตอ ต้นในโคตรขึ้นหุ้มตอเลยเป็นโพรงหน่อยหนึ่ง ที่ตอนั่นนี่โคตรจังหุ้มมาท่วม มีอยู่ที่หน่อยนะไก่ไปไข่ที่นั่น พอดีกลางคืนงูไปเคี่ยวมันจะกินไข่ ก็ส่องไฟฉายไป เห็นงูเคี่ยวแม่ไก่อยู่ ไก่ดิ้นออกไม่ได้ งูก็จกใต้อกกินไข่ เราไปไล่มันจะ ชูคอมาใส่เรา ไล่ไงก็ไม่หนี มันชูคอมา ไล่ก็ไม่หนี ทำไมไปแตะไปทำไมก็ไปหนี เราจะทำไง ก็เลยขึ้นไปสลาไก่แต่เอามีดมาไปตัดไม้ไผ่ มาปาดเป็นผาเขลามอย่างนี้ ฟันทางนี้ฟันทางนี้มันเป็นหน้าม้ามเนี่ย งูมันโชว์คอก็ส่งไปจากเรียงงูว่าหัวมันอยู่เนี่ย ใช่ไหม งูตกมาก็ ชีดไปโน่น แล้วก็ แม่ไก่ก็ ไม่หนีไปไหน ก็คนน้องตาแค่ไก่มันว่างั้นนะ เราก็ขึ้นไปนอนพอดี งูออกไปแล้วก็เดินขึ้นสลาไก่พอดีฝนตกมันชายคามันไหลลงมาไปถูกดินที่นั่น ดินใหม่ฝนใหม่ มันลื่น เราก็เลยสแลกไปล้มลง มาทับกระดูกซี่โครงที่มันหัก ลุกไม่ขึ้นละบัด แล้วฝนก็หยอดลงมาใส่หน้า ลุกก็ไม่ขึ้น ถ้าจะเรียกใครมาช่วยก็ไม่มีใครอยู่คนเดียว สนุกทุกข์ไหม ไม่ทุกข์สนุกหัวเราะตัวเองหัวเราะตัวเอง ทำไงอ่ะเปียกก็เปียกนอนเจียกขี้โคลนอยู่ฝนตกมานอน <laughs> ฝนหายไหม อยู่คนเดียว มีว่างไหมแบบนี้มีไหม <laughs> แล้วก็ทำไง หาวิธีทำได้จะลุกขึ้นก็จัดเจ็บมา มันก็ลุกไม่ได้ เอาอย่างนี้ดีไหม กั้นลมหายใจ ลองกั้นลมหายใจแน่นๆลุกขึ้น นี่สูตรนี่ดีนะจำไว้นะ ลมหายใจให้มันแน่นท้องปอดนะ มันแน่นมัน กระดูกซี่โครงมันไม่มีอะไรทุกอย่างมันกระดูกกระดิกมากมันแน่นด้วยลม ลุกขึ้นมาค่อยนั่งขึ้นมา พอนั่งมันก็เอามือกอดเสาค่อยๆกั้นลมหายใจปีนขึ้นไป ก็หอบกั้นลมหายใจ ไปถึงที่นอนนอนเจียกขี้โคลนแล้ววันนั้น จะอาบน้ำก็ไม่ได้ สนุกไหมสนุก นอนก็หลับสบายตื่นขึ้นมาขี้โคลนแห้งหมด นี่อยู่คนเดียวเป็นอย่างนี้ <laughs> ถ้ามีหลวงปู่ก็ผมอยู่ด้วยหลวงปู่มาช่วยด้วยใช่ไหมอาจจะพอช่วยกัน <laughs> อยู่คนเดียวนะ คนเดียวก็ไม่ดีนะ สองคนก็ไม่ดีสามคนดีที่สุด ก็นั่น คนเดียวขวนหายโบราณท่านว่าสองคนเพื่อนร่วมตาย สามคนกลับบ้านได้ถ้าคนหนึ่งเจ็บป่วยคนหนึ่งต้องอยู่ด้วย แต่ว่าจะไปเอาญาติไม่ได้ ถ้าจะทิ้งไปก็ใจขาดอยู่แล้วต้องกอดคอกันตาย อยู่สองคนเพื่อนลมตาย ทั้งสามคนคนหนึ่งไปเอาพี่น้องมาเหมารถมา นกลับบ้านได้ ก็นานไปไหนโบราณท่า คนเดียวขอนหายสองคนเพื่อนลมตายสามคนกลับบ้านได้ ถ้าไม่เก่งนะ ถ้าเก่งก็ไปเถอะ พระเจ้า เรียกว่า มุตตะกะ คนที่ไม่เก่งเรียกว่านิสัยมุตตะกะ ยังช่วยตัวเองไม่เป็น ต้องอยู่ กับครูอาจารย์อย่างน้อยห้าปีเพื่อฝึก ถ้ายังไม่ฝึกถึงห้าปีเรียกว่ามุตตะกะไปไหนไม่ได้ต้องอาบัติ แต่เว้นไว้แต่ผู้ที่มีสติดี ไปคนเดียวได้ไม่ถึงห้าปีก็ได้ ว่าฝึกจิตใจดีมัน อันนี้ไปได้คนเดียวไปได้ ถ้ายังไม่เก่งอย่าไปเดี๋ยวตายทิ้งไปเปล่าๆเป็นทุกข์เดือดร้อน ถ้าเก่งเราไม่เลยนะ หัวเราะฝนตก ไม่ทุกข์เลยนี่ เราต้องฝึกตัวนี้ให้ เกิดก้า ชีวิตเรานะ เจ็บก็เจ็บคนเดียวนะ ตายก็ตายคนเดียว เราจะพึ่งใคร เราต้อง มองเอาไว้นะ เตรียมสงบเราฝึกยอมศึกเราลบ เป็นนักรบ ยอดเยี่ยม